สวัสดีค่ะ จาก M Japan 2021 นะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันที่ญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะรถโรตารี่นะคะ ช่วงนี้มีโรตารี่เข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ชมกันค่ะ ก็มีมานะคะ ก็ มีมาหลายรุ่นหลายขนาดค่ะ เช่นคันนี้นะคะ ก็จะเป็นคูโบต้า KRA นะคะ 8.5 นะคะ ขนาดเป็นเครื่องดีเซลนะคะ 8 แรงนะคะ คันนี้ก็สภาพดีค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นสีเดิมๆจากคูโบต้านะคะ คันนี้สวยๆเลยค่ะ สีเดิมๆ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ ยังใหม่ๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ ดูตรงถังตรงเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ เป็นดีเซล engine ยังไม่มีสนิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิด สวยๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ กำลังมองหาเครื่องไปใช้งานค่ะ รุ่นนี้นะคะมี2คันนะคะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งด้วยค่ะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เรากำลังสตาร์ทเช็คนะคะ อันนี้ก็เป็นคูโบต้านะคะ KZ8 นะคะ ขนาดเครื่อง 8 แรงเท่ากันค่ะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ สำหรับทั้งสองรุ่นนะคะ สามารถปรับล้อได้นะคะ ปรับล้อเข้าออกนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นเหมือนเป็น automatic นะคะ เหมือนคันยันมาที่เรารีวิวก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนเป็นเครื่องเบนซินนะคะ เราก็มีเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นอีเซกินะคะ เป็น 5 แรงค่ะ คันนี้นะคะก็ติดจองไปแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นคันนี้นะคะ เป็นอิเซกินะคะ 450 นะคะ ขนาด 5 แรงม้านะคะ ก็จะเป็นคันเล็กลงมานะคะ ราคาก็จะเล็กลงมาเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นยันมานะคะ รุ่นนี้ก็อยู่ที่หมื่นกลางๆค่ะ แล้วก็ไปทางด้านนั้นนะคะ ก็จะเป็น ยันมานะคะ HS 8K นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น 8 แรงนะคะ เป็นเครื่องดีเซล 8 แรงคันนี้ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ คันนี้ก็สามารถปรับได้นะคะ สังเกตตรงล้อเขานะคะ ก็สามารถปรับ แคบนะคะ ปรับกว้างได้นะคะ ก็แต่ว่าก็จะเป็นแบบว่าระบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับได้ค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ก็จะมาด้านนี้ก็จะเป็นยันมานะคะ YC50G นะคะ ขนาด 5 แรงเหมือนกันค่ะ ก็ช่วงนี้ก็จะมียันมาเข้ามาเยอะนะคะ ก็สภาพยังสวยๆเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมกันคร่าวๆนะคะ ใบโรตารี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ชมกันประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนคันแถวนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่หมื่นต้นๆนะคะ ก็จะมีเป็นคูโบต้านะคะอิเซกิแล้วก็ยันมานะคะ ช่วงที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะประมาณนั้น ทางนั้นนะคะ ก็รีวิวรถอยู่นะคะ ก็สาธิตให้ลูกค้าได้ชมกันที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็มาด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผานเบิกนะคะ เบิกอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เป็นโรตารี่ก็จะเป็นผาน ก็แบบนี้เราก็มีนะคะ แล้วก็จะมีพรวนดินหลังเต่าค่ะ รถพรวนดินหลังเต่าฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีคันนี้ 12,500 บาทค่ะคันนี้ แล้วก็จะมีเป็นโรตารี่เล็กๆนะคะ ฝั่งด้านนั้น ก็ประมาณหมื่นกลางๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทางฝั่งนี้ให้ชมกันนะคะ ว่าทางนี้มีอะไรบ้างนะคะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องนะคะ เป็นเครื่องเป็นปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็เป็นปั๊มแรงดันปั๊มพ่นยาฉีดยานะคะ ฝั่งนี้แล้วก็จะมีเป็นหัวเครื่องเปล่าแบบนี้ก็มีขายนะคะ แล้วก็หรือว่าลูกค้าอยากได้เฉพาะเครื่องนะคะ เช่นตัวนี้นะคะ เครื่องสวยอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบที่ร้านก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ มีเป็นปั๊มน้ำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะเป็นปั๊มนะคะมารุยาม่านะคะ MS 253นะคะ ชนกับเครื่องคูโบต้านะคะ สวยๆนะคะคันนี้ก็เดิมๆแล้วก็มาทางด้านนี้นะคะ ก็ถือว่าแบบยังมีปั๊มสวยๆนะคะ รอบนี้นะคะเราจะนำเข้าไปไทยอีกนะคะ ก็ประมาณปลายเดือนเมษายนนะคะ ถึงไทยประมาณต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจับจองไว้ก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์แล้วก็พอถึงนะคะ พอสินค้าถึงเราก็จะติดต่อลูกค้าไปนะคะ ให้ไปรับหน้าร้านหรือว่าถ้าลูกค้าอยากให้จัดส่งนะคะ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ คิดค่าส่งตามระยะทางนะคะ ก็สนใจก็ add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะที่ LINE แอดนะคะ ID 0807750148 มรกตค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากช่องของเราค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ